ที่ด้านหลังเขาเป็นของกำนันเด้อ
ครับ
หน้ากำนันไปหน้าติดกันด้านหลัง
สวนอ้อยเท่าใดครับ 22 เท่าใดครับ
ประมาณนี้แหละ
22 ไร่เศษเนาะ
อาจารย์ไปเช็คดู ถามไปเช็คมัน 22 ว่า หน้า 24 ว่าจะก็อีก
นา 24 กับ 3 งาน
ก็ 25 ว่าซั่นนี่
ที่สวนอ้อย 22 เศษ
ใช่ กำนันที่นาเราเที่ยวประจำอยู่เนี่ย นากำนันอยู่หลังเฮานี่ เราจะดึงโครงการลาดคอนกรีตเข้ามาเนี่ยนะ
อ๋อ
มันผลประโยชน์เราก็ได้นำที่นาเราอยู่นะ
อันนี้สวนอ้อยติดกับที่กำนัน
ที่กำนัน ที่กำนันทางหลัง ที่เป็นนาเด้
ครับ
นาอยู่หลัง ไอ้หลังสวนกล้วยไหม ที่ปลูกกล้วยเมื่อกี้
อ๋อ นา
เออ นากำนัน
อ๋อ นากำนัน
เออ เพราะฉะนั้นเราจะดึงอันนี้หยังเข้ามานี่ ไอ้ถนนคอนกรีตป่ะ
อ๋อ ครับ
เออ เอาไป
รองบ อบต.
ทางก็จะดีกว่านี้ สะดวกกว่านี้ ไฟฟ้ามีแล้วนี่ ไฟฟ้า
มีเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเต็ม บ่เอ้ย บ่อยาก เพื่อนบ้านหลาย
เป็นทหารบ่
เป็นราชการเป็นที่ยังหลายคน นี่เขาอยู่กันคนละงานสองงานนี่ เป็นล็อกละงานสองงานไป งานกว่าสองงาน บ่ยาก บ่ต้องกลัวจะเหงาจะเปลี่ยวจะอิหยัง บ้านคนมันละ แม่นหมดเลย นากว้าง แต่บ่ทันได้กว้างค่าสักที สร้างสักมาอยู่สักที่ว่าเลี้ยงงัวอยู่ทางหน้า ผมก็ได้ตะกี้มาซื้อเอา 30,000 ตะกี้ ที่ก็เลยติดลาดยางเลยนะ
ไร่อ้อยเพิ่นเช่าปีว่าใดครับเนี่ย
บ่จักคือกัน มันแพงเนาะ ถึงฟังเบิ่งบ่กี่ตังค์ เป็นต้นไร่
ลงอ้อยไว้แล้วครับ ฮอดเวลาก็มาเกี่ยว